สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็มีความรู้ใหม่ๆนะครับจากผลงานตีพิมพ์ซึ่งตีพิมพ์เมื่อประมาณวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ข้อคำถามที่คนจำนวนมากที่อยู่ในวงการของคอเลสเตอรอลหรือแม้กระทั่งคนที่ทำ ketogenic diet หรือคนที่ทำการกินเนื้อเป็นหลักหรือที่เราเรียกว่า carnivorous diet หรือรูปแบบการกินที่กินของติดมันเป็นหลักหรือว่าไขมันเยอะๆนะครับก็ควรจะต้องฟังนี้นะครับงานวิจัยนี้น่าสนใจเพราะว่าตีพิมพ์ในวารสารที่ชื่อ Nature ซึ่งเป็นวารสารที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีวิธีการ รวบรวมผลงานวิจัยที่ยอมรับงานวิจัยได้ อย่างถูกต้องแล้วก็เข้มงวดมากๆนะครับอันนี้เป็นความร่วมมือของประเทศอังกฤษนะครับที่เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเขาได้ปล่อยทุนในเรื่องที่เราว่าที่เขาเรียกว่า Wellcome Trust นะครับซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสไป bidding ด้วยแต่ว่าก็โชคไม่ดีที่ไม่ได้ทุนนี้มานะครับในส่วนของ Wellcome Trust เนี่ยเขาได้รวบรวมอาสาสมัครนะครับ จำนวนหนึ่งร้อยล้านคนนะครับที่มีการตรวจระดับคอเลสเตอรอลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เขาได้รวบรวมอาสาสมัครประมาณ สามสิบเก้า ปีต่อเนื่องนะครับซึ่งมีผลคอเลสเตอรอลสามสิบเก้า ปีก่อนแล้วก็จนถึงการที่เขาติดตามในปี สองพันสิบแปด นะครับในประชากรหนึ่งร้อยล้านคนสิ่งนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับเราต้องยอมรับความจริงว่า เราหลีกหนีข้อมูลขนาดใหญ่หรือเรียกว่า Big Data ไม่ได้ถึงแม้ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถจะระบุลงไปถึงบุคคลได้แต่ว่ามันบอกภาพรวมหรือแนวโน้มที่จะไปเป็นนโยบายระดับชาติระดับประเทศได้ว่าสิ่งต่างๆทางด้านสุขภาพที่เราวิจัยกันมาดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับในประชากรอันนี้เนี่ยก็จะให้ดูสไลด์นี้เนี่ยเป็นสไลด์ของกลุ่มผู้หญิงเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราพูดถึงในแกน X ซึ่งเป็นระดับคอเลสเตอรอลซึ่งเขาใช้หน่วยคนละหน่วยกับของประเทศไทยนะครับเป็นมิลลิโมลต่อลิตรนะครับเราก็จะพบว่าใน สามสิบแปด ปีที่ผ่านมา สามสิบเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยด้วยยาของลดไขมันหรือวิธีการทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว น้อยลงแล้วก็กินอาหารที่มันเป็นที่เราเรียกว่า Mediterranean Diet หรือการดูแลสุขภาพเขาดีขึ้นการแพทย์ดีขึ้นนะครับในยุโรปเนี่ยระดับคอเลสเตอรอลเขาลดลงนะครับทั้งชายทั้งหญิงแต่ว่าสิ่งที่พบก็คือว่าระดับคอเลสเตอรอลของคนในแถบเอเชียเนี่ยมีปริมาณที่มากขึ้น นะครับแต่ตัวที่ยังไม่มากนะก็คือในกลุ่มของแอฟริกาซึ่งเข้าใจว่ามันสัมพันธ์กับความหลากหลายทางอาหารหรือความมั่นคงทางอาหารหรือเรียกอีกในหนึ่งว่าถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆความหลากหลายทางอาหารทำให้คนบริโภคอาหารเกินความจำเป็นก็จะทำให้สัมพันธ์กับคอเลสเตอรอลในเลือดที่สูงนะครับ ในกราฟอันอื่นที่น่าสนใจก็คือว่าเขาพบว่าในคนเอเชียนะครับมีปริมาณ เอช ดี แอล ที่มากขึ้น นะครับและเขาอธิบายว่าปริมาณ เอช ดี แอล ที่มากขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่บริโภคไขมันในปริมาณที่มากขึ้นซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าการทำให้ เอช ดี แอล มีปริมาณที่มากขึ้น หรือสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอาศัยอาหารที่มีไขมันเข้าไปบ้างนะครับแล้วงานวิจัยที่ผมเพิ่งติดตามเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเราพบว่าสารที่ทำให้ เอช ดี แอล เพิ่มมากขึ้นก็คือสารที่เราเรียกว่า ไขมัน เชิงซ้อนที่รวมตัวกับฟอสเฟตที่เราเรียกว่า phosphatidylcholine แต่อย่างไรก็ตามนะครับ phosphatidylcholine อยู่ในไข่แดงอยู่ในถั่วเหลืองนะครับเราพบความสัมพันธ์ของสารสองตัวนี้ที่ทำให้ เอช ดี แอล มากขึ้นในคนไข้จำนวนหนึ่งที่ตอบสนองดีต่อต่อไข่แดงกับถั่วเหลืองนะครับแต่ว่าถ้าทานในปริมาณมากเกินไปในงานวิจัยนั้นก็บ่งบอกว่าอาจจะยังมีข้อคำถามในเรื่องของการเกิดความเสี่ยงในการเสียชีวิตนะครับก็เอาเป็นว่าก็ต้องติดตามตอนต่อไปแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เขาได้เปรียบเทียบนะครับไขมันในเลือดเนี่ยมีแบ่งอย่างที่ผมบอกในตอนต้นว่าแบ่งออกมาเป็นไขมันทั้งหมดที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ เอช ดี แอล ที่เป็นไขมันที่ดีดังนั้นถ้าเขาเอาไขมันทั้งหมดมาลบด้วยไขมันที่ดีก็จะเหลือไขมันที่เราไม่ไม่พึงประสงค์หรือไม่ต้องการนะครับก็จะพบว่าทั้งหมดนั้นเนี่ย ในประเทศเอเชียในรวมทั้งไทยด้วยนี่ก็มีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นและเมื่อทำการติดตามเรื่องอัตราการเสียชีวิตก็พบว่ามันสัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิตที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งคำอธิบายนั้นเนี่ย เขาพยายามจะอธิบายว่านั่นจะเป็นเพราะว่าคนในแถบเอเชียเนี่ยหรือแถบอื่นๆเนี่ยทานคาร์โบไฮเดรตนะครับ ที่มันเป็น refined หรือคาร์โบไฮเดรตอย่างง่ายเช่นไม่ว่าจะเป็นจากน้ำหวานน้ำผึ้งหรืออะไรก็ตามที่มันจากขนมปังหรืออะไรก็ตามนะครับมากขึ้นก็เพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตแล้วเขาก็อ้างถึงการบริโภคน้ำมันปาล์ม นะครับว่าเราบริโภคน้ำมันปาล์มมากขึ้นแต่ว่าในประเด็นของน้ำมันปาล์มอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ในคลิปตอนก่อนแล้วนะครับว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยอาจจะ ไม่ใช่เป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้นเหตุปัญหามันอยู่ที่รูปแบบการบริโภคด้วยถ้ากินของทอดของมันไม่ต้องถึงน้ำมันปาล์มกินอะไรก็ส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับการสูบบุหรี่การมีความดันก็เช่นเดียวกันนะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้น่าสนใจก็คือว่า อัตราการเสียชีวิตเนี่ยถ้าดูจากกราฟนี้ประเทศไทยก็จะอยู่ในแถบสีส้มนะครับถ้าเป็นสีแดงก็จะยิ่งสูงอัตราการเสียชีวิตมากเราก็จะพบว่าปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดที่สูงขึ้นนะครับสัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิตดังนั้นไม่ว่าคุณจะทานด้วย ketogenic diet หรือว่า carnivorous diet เนี่ย จริงอยู่ว่าไม่ได้ทุกคนที่ได้ผลรับผลเสียบางคนก็ลดน้ำหนักลดความดันลดเบาหวานได้แต่ว่าจากข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้วงการแพทย์เนี่ยมีความระมัดระวังสูงมากในการที่จะแนะนำคนไข้ทำ ketogenic diet นะครับยกเว้นในกรณีของผมเองซึ่งเราได้ติดตามคนไข้อย่างใกล้ชิดและติดตามต่อเนื่องนะครับเราก็พบว่าต้องทำอย่างด้วยมีข้อควรระวังนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันก่อนยังคุยกับที่ทำงานอยู่เลยว่าอาจารย์หลายๆคนว่าเขามีความกังวลเวลาที่คนไข้ทาน ketogenic diet นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราจำเป็นที่ต้องมีงานวิจัยในเรื่องของ ketogenic diet carnivorous diet หรือแม้กระทั่ง intermittent fasting เพื่อรองรับรูปแบบการบริโภคอาหารของพวกเราเองเราไม่สามารถจะรับผลงานวิจัยจากต่างประเทศแล้วก็บอกเขาว่าทำแล้วได้ผลดีเหมือนเขามันก็ไม่ได้เพราะว่าหลายๆอย่างที่เราทำที่สถาบันนะครับเราเห็นเลยว่าการตอบสนองของคนไข้เราหรือพันธุกรรมที่แตกต่างกันของเรากับของต่างประเทศก็แตกต่างกันนะครับก็คิดว่าได้ประโยชน์จากข้อมูลใหม่นะครับมีใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ